สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปตู้ฉลองครบรอบ เก้า ปีเนาะก็เป็นตู้กลางเดือนนี้ที่กำลังจะเข้าในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนาะแล้วก็จะหมดในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่อนข้างอยู่แบบนานมากๆเลยเนาะหนึ่งเดือนเต็มๆ แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีตู้ ครบรอบเนี่ยอีกตู้หนึ่งเนาะในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมอีกทีหนึ่งอันนี้เหมือนเขาเป็นตู้แบบก่อนครบรอบของเขาเนาะโดยตัวละครเนี่ยก็เป็นสามตัวละครเนาะก็คือนานาโอะ เคียวราคุ แล้วก็อิจิโกะ นานาโอะกับเคียวราคุเนี่ยเขาจะเป็นเทศกาลล่มเนาะก็เป็นเหมือนร่างรีรีเมคเนาะเพราะว่าจริงๆเคยมีร่างนี้มาก่อนแต่มันนานมากๆแล้วเนาะแล้วก็โกะร่างนี้เองก็เป็นร่างที่รีเมคมาจากครบรอบสี่ตอนครบรอบสี่ปีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวละครกันก่อนเลยเนาะอ่ะเรามาเริ่มดูที่โกะก่อนเลยเนาะตัวแรกโกะเนี่ยก็ ร่างนี้เนาะเขาจะเป็นสังกัดยมทูตโดยเป็นสังหารฮอลโลเขาเป็นตัวละครตีสีแดงเนาะหรือตีระยะไกล แล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดอ่อนแรงเนาะใน skill ต่างๆแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะติดได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของลิงก์เนาะลิงก์ของเขาจะเป็นลิงก์แบบใหม่เนาะก็คือจะเป็นในเรื่องของทีมปาร์ตี้จะได้ damage skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ passive เนาะก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้บวกสามเลยเนาะแล้วก็มีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินด้วยก็กระโดดได้ไกลขึ้นนะแล้วก็กันทุกสถานะผิดปกติไม่ว่าสถานะอะไรก็ไม่ติด แล้วก็ อาร์ บี เนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่มขอบเขต skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill บวกสอง เพิ่มฮิตของท่าไม้ตายบวกหนึ่ง แล้วก็เพิ่มมอนติดสถานะผิดปกติที่เป็นอ่อนแรงเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขามีเพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับ Hollow ด้วยเนาะก็ไม่ได้สนใจสีแค่เป็นมอนที่เป็น Hollow ก็ติดง่ายได้เลย ติดได้แบบง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็มีลดค่าป้องกันแล้วก็อยู่ในท่าไม้ตาย แล้วก็มีตีทะลุกาดได้ตีทะลุเกาะสีแดงได้ตีมุดดินได้ด้วยเนาะแล้วก็มีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเมื่อทำให้มอนติดสถานะผิดปกติได้เขาจะได้ เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวกแบบมาซากิหรืออิชินล่าสุดเนาะที่มันได้แบบรวมลิงก์ด้วยมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบแต่อันเนี้ยอิจิโกะเขาได้แบบ แค่ในอาบิอย่างเดียวเนี่ยร้อยหนึ่งเนาะก็เป็นตัวแรกของเกม ที่ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยไม่รวมลิงก์ในส่วนของสังเวียนก็เป็นตัวลงสังเวียนที่ดีเนาะ สังเกตได้จากตัวของเขาเนี่ยมีเลเวลหนึ่ง สอง ห้า แล้วก็สิบเนาะให้ให้ของที่แตกต่างกันเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ status เลยเนี่ยสิบทั้งหมดเนาะ up ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลสองมี super armor ให้เลเวลห้า เราจะได้ในเรื่องของจำนวนการใช้ค่าไม้ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็เลเวลสุดท้ายก็จะได้กล่องเริ่มต้นมาเลยเนาะบวกสอง ก็เป็นตัวสังเวียนประมาณหนึ่งเลยแต่ก็บวกกับตัวเขาเนี่ยใน Passive เดี๋ยวจะมีเรื่องของกระโดดไกลด้วยจำนวนลงฉุกเฉินก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็เป็นตัวลงสังเวียนที่น่าจะเล่นได้ดี แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถเห็น gameplay ของเขาเนาะเพราะว่าในตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยตัว Official เขายังไม่ได้ปล่อยในส่วนของ gameplay ออกมาแต่เดี๋ยวจริงๆเราก็น่าจะได้ดูกันแล้วล่ะเพราะว่าตู้มันก็เดี๋ยวมาเลย ข้อมูลเนี่ยมันปล่อย สิบเก้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวตู้มันก็ ยี่สิบ มันก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู gameplay ในตอนตู้เข้าเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ดูข้อมูลคร่าวๆไปก่อน gameplay เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าแต่ว่าอาบิค่อนข้างแรง อ่ะเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่าตัวถัดไปเนาะจะเป็นเคียวราคุ เคียวราคุร่างเทศกาลล่มเนาะเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูต เป็นสังหารหน่วยศูนย์แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเป็นตีสีแดงด้วยเนาะแล้วก็ใน skill สองเขาจะเป็นในเรื่องของ buff แล้วก็รู้สึกจะเป็น super buff ด้วย ค่อนข้างดูดีนะแล้วเป็นสายตีปกติเนาะก็ ดูแบบเอาไป sup ได้ดีเลยในส่วนของลิงก์เนาะก็จะเป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage การโจมตีปกติเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลิงก์เหมือนกับพิศกยาพันปีสีแดงล่าสุดเนาะ ก็ต้องเลือดเต็มก็จะได้ damage การโจมตีปกติเนี่ยถึง สี่สิบ เลยเยอะมากเนาะ แล้วก็ในส่วนของ passive เนี่ยก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้หนึ่งครั้งตีทะลุการ์ดได้แล้วก็กันช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ บี เนี่ยจะมีเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage การโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยืดเวลาท่าเสริมพลังแล้วก็ buff ได้นานขึ้นแล้วก็มี super armor มี barrier เริ่มต้นให้สิบอันแล้วก็ buff ของเขาเนี่ยมันเป็น super buff ด้วยเนาะ แล้วก็เมื่อเอาเขาไปตีกิลเนี่ยเขาจะได้ damage ผู้สังหารเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาไปลง พี วี อี ต่างๆอื่นๆที่ไม่ใช่ตีกิลเนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเนาะตีกิลจะได้ damage การโจมตีสีแดงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านอกเหนือจากตีกิลก็ได้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็ตีกิลอีกเหมือนกันเนาะถ้าตีกิลเนี่ยเราจะได้เพิ่มฮิตของการโจมตีปกติบวกสองพอเราไปลงดันธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็จะเหลือแค่บวกหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตีกิลแบบจ๋าๆเลยเอามา sup ตีกิลเหมือนแบบพิซึกยะอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ เสียอย่างเดียวเขาไม่มีโล่นะรู้สึกว่าท่าสองเขาจะเขามีโล่ให้ตัวเองแต่เขาไม่มีให้เพื่อน ในส่วนของสังเวียนก็ดูดีไหมก็พอได้เนาะในส่วนของเลเวลห้าเนี่ยเขาจะได้เพิ่ม damage การโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสิบได้ตายเกิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ถ้าเกิดเราเป็นคนลงสังเวียนบ่อยๆเนี่ย ถ้าอัพไปถึงเวลสิบได้เนี่ยก็ค่อนข้างป่วนอยู่เนาะเพราะว่า มีตายเกิดเนี่ยแหละก็ป่วนอยู่พอสมควร อันในส่วนของ gameplay ก็ต้องไปลุ้นเอาเนาะว่าจะออกมาดูหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าเขาเป็นสายตีปกติก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ อ่ะมาดูที่ตัวละครสุดท้ายเนาะนานาโอะนานาโอะเขาจะเป็นสาย skill ตีสีฟ้าแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยท่าสามจะมีในเรื่องของฮิวเลือดเนาะแล้วก็มีโอกาสทำให้ติดอ่อนแรงได้เนาะในพวก skill การโจมตีปกติยกเว้นท่าสามที่จะไม่มีสถานะผิดปกติเนาะแล้วก็ท่าไม้ตายก็จะติดได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นานาโอะร่างนี้เป็นสังหารสตาร์ลิเตอร์เนาะ แล้วก็ลิงก์จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กได้ ห้า ขวดสิบเนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่มจำนวนโหลดฉุกเฉินให้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มีตีทะลุกะได้เพิ่มขอบเขตของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาบิเนี่ยจะมีในส่วนของเพิ่ม damage skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill บวกสอง เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฮิวหมู่เนาะ แล้วก็มีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม drop หยาดน้ำได้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กได้อีก ห้า ขวดเนาะ ก็อันนี้ถ้ารวมลิงก์ก็จะกลายเป็น สิบ เนาะ ก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop ที่ค่อนข้างดีเนาะ drop ได้เยอะอยู่ มาเนาะจะเป็นทีมปาร์ตี้ที่เป็นตัวละครสีเขียวเนี่ย เหมือนกับเขาเนี่ยก็จะเพิ่ม damage skill ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้จะเป็นอาบิที่คล้ายๆกับพวกเอ่ออุนคิโอล่าร่าง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นร่างเทศกาลสักอันเนี่ยแหละ ที่มันจะมีเนาะในเรื่องของ ถ้าเกิดเป็นสังกัดยมทูตเนี่ย เขาจะนับจำนวนเนาะว่าในทีมเรามีตัวละครที่เป็นสังกัดยมทูตกี่ตัว แล้วเขาก็จะเพิ่ม damage ให้ตามตัวละครที่มี ตัวละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าจำไม่ผิด สูงสุดมันถ้าเล่นใน raid boss หรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะได้ประมาณอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะนับตามตัวละครสังกัดนั้นๆ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นอลันคาเนาะเพราะมันอยู่กับพวกเอ่ออุนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นยมทูต แล้วก็ในส่วนของสังเวียนก็พอลงได้เนาะเขามี super armor ในเวลสิบก็ถือว่าพอลงไหว แต่ว่ามันค่อนข้างอยู่ไกลไปหน่อยเวลสิบก็อาจจะไม่ได้ดีมาก ก็เลเวลห้าก็เพิ่ม damage skill เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ gameplay ก็ไปรอลุ้นเอาเหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่า อ่านอาบีโดยรวมก็เป็นตัวเพิ่ม drop เนาะ ในบรรดาสามตัวเนี่ยเราคิดว่าตัวนานาโอะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแบบสายอยากฟาร์มน้ำหอมอยากหยาดน้ำอะไรเงี้ยก็อาจจะดูเฉยๆสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตัว damage ที่แบบแรงเวอร์วังอะไร แต่ว่าก็หลักๆเป็นตัวเพิ่ม drop เนาะ มาดูในส่วนของตัวร่วมตู้ของเขากันเนาะ ก็มีทั้งหมดหกตัวละครข้างล่างเนาะ ก็เป็นเทศกาลทั้งหมดเลย มันเริ่มที่ลูเคียเนาะ ลูเคียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็นในเรื่องของ buff เนาะ skill สองเขาจะมีเป็น super buff อยู่ แล้วก็เขาเป็นสังหารอลันคาระยะไกลก็เอาไว้ใช้แบบเป็นตัว buff ในการตีกิลได้ดีตัวหนึ่งเลย หลักๆงานเขาประมาณนั้นเนาะ เขาเป็นสายตีปกติเนาะ แล้วก็ไอเซน ไอเซนเป็นสังหารเอสปาดาที่ใช้ในการตีกิลเหมือนกันเนาะ เป็นระยะใกล้ เป็นตัวหนึ่งที่แบบเอามา sup กิลได้ดีมาก ตีค่อนข้างแรงเลย แล้วก็มีอาบิตีกิลมาด้วยเนาะ ก็เป็นตัวตีกิลจ๋าๆเลยสำหรับไอเซนเนาะ เป็นเอสปาดาด้วยที่ยังแบบตัวละคร sup ยังค่อนข้างน้อยด้วยเนาะ ถัดมาเนาะ อิโนเอะ อิโนเอะเนี่ยฮิเมเมะร่างนี้เนี่ยค่อนข้างมีข้อดี อยู่ประมาณนึงเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ให้ในเรื่องของ super buff ด้วย แล้วก็ให้โล่ได้ด้วย ที่สำคัญเลยคือเขาสามารถแชร์การกันสถานะได้ด้วย แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวของเขาคือเขาเป็นสาย skill คือเขาเนี่ยค่อนข้างดีในการเอาไป sup ของการตีกิลเนาะหลายๆ week เลย เพราะว่าเขากันทุกสถานะมันเลยแบบ ถ้าเราไม่ได้เน้น damage อะไรจากตัวเขามากเนี่ย เราก็เน้นแค่ว่าเอาเขามา buff ให้โล่เนาะหลักๆ แล้วก็สามารถแชร์กันกันสถานะได้ด้วยเผื่อบางทีตัว main ที่เราใช้อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้กันบ่อหรืออะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดี แต่ก็เสียนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นเขาไปเป็นสาย skill เนาะก็มีโอกาสตายค่อนข้างง่าย แล้วก็ถัดมาน้องงิน งินเป็นตัวละครที่ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเป็นตัวแบบ ก็เก่งในระดับหนึ่งเป็นสังหารยมทูตเนาะแต่ว่าพอเป็นสังหารยมทูตแล้วเขาก็ไม่ใช่ตัวเพิ่ม drop หรือตัวตีกิลอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะดูแบบกลางๆนิดนึง gameplay งินโดยรวมก็โอเคเนาะกลางๆไม่ได้แบบ ไม่ดีอะไรเท่าไหร่ ลิงก์ก็ทั่วๆไปด้วยเนาะเป็นลิงก์แค่แบบลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ปกติเลย ถัดมาเนาะกิมจอ กิมจอเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมเนาะขวดเล็กได้ถึงสิบขวดก็ค่อนข้างดีเอาไว้แบบเหมาะกับสายฟาร์ม สังหารเขารู้สึกจะเป็นสังหารควินซี่แต่ถ้าถามว่าตีกิลดีไหมก็อาจจะเฉยๆนิดนึงเนาะเพราะว่า gameplay เขาก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ความแรงก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่เนาะกลางๆแล้วก็ถัดมาเนาะฮินาโมริร่างวาเลนไทน์ ก็ร่างนี้ค่อนข้างดีตรงที่เขาเป็นตัวละครที่เพิ่ม drop หยาดน้ำแบบค่อนข้างหนัก เพราะว่าเขาได้แบบ เปอร์เซ็นต์ drop เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สูงสุดด้วยเนาะเพราะว่าปกติตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของฮินาโมริได้ถึง ห้าสิบ แล้วก็ เขามีเพิ่ม drop ต่างหากอีก สิบ อันด้วยสำหรับหยาดน้ำเนาะก็ค่อนข้างเรียกว่า drop ได้เยอะพอสมควรเลยถ้าเรา เราไปลงพวกดันหยาดน้ำอะไรเงี้ย drop ได้เยอะหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยต่อให้เราไม่ใช้เขาเนี่ยเราก็เอาไปเป็นลิงก์ได้เนาะลิงก์เขาก็เป็นในเรื่องของ drop หยาดน้ำให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวร่วมตู้เนี่ยค่อนข้างดูดีนะสำหรับเราเราค่อนข้างมองว่าเป็น เป็นตู้ที่ค่อนข้างน่าเปิด ถ้าแบบเราอยากได้ตัวละครด้านบนอยู่แล้วเนาะก็ตัวร่วมตู้ถือว่าใช้ได้เนาะ ได้แบบเอามาตีกิวเป็นตัวละครตีกิวเป็นตัวเพิ่ม drop อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวไปดู rate ของตู้นี้กันหน่อย rate ตู้นี้เนี่ยจะค่อนข้างแบบ ยุบยิบมาก เรียกได้ว่ามาดูกันทีละทีละตอนแล้วกันเนาะอ่ะโดยรวมเนาะก็ rate ตู้นี้เท่ากันทุก step เนาะไม่มี step ไหน rate แตกต่างจากกันเลยก็ rate หกเปอร์เซ็นต์หลุด rate ได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตรง rate สี่จุดห้า step แรก ห้าสิบ เพชรนอกนั้นก็ จะไล่ๆกันไปตามปกติแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ ก็มีลดให้แค่นิดแค่ step แรกเนาะที่ถูกที่สุดเลยก็คือ ห้าสิบ แล้วก็การการันตีของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีใน step ห้าเนี่ยจะเป็นการการันตีที่ ลุ้นๆเอาว่าเราจะได้ใครเนาะในทั้งหมดนี้เลย ทั้งบนแล้วก็ล่างเนี่ยรวมกันเลยเนาะเก้าตัวละคร แล้วก็ในส่วน step ที่สิบเนี่ยเขาจะให้ตั๋วที่เราสามารถเลือกนานาโออิจิโกะหรือเคียวราคุได้เลย แล้วก็ถัดลงมาเนาะก็ใน step ที่สิบห้ากับยี่สิบห้าก็จะเหมือนกับ step ห้าเลยก็คือลุ้นๆเอาว่าเก้าตัวละครเราจะได้ใคร ใน step ที่ยี่สิบเนี่ยจะเป็นการลุ้นว่าเราจะได้ใครหน้าตู้ก็สามตัวละครนะหนึ่งในสาม อันนี้ลุ้นเนาะ step สิบเนี่ยเป็นตั๋ว step ยี่สิบเป็นการลุ้น คือ step สิบเนี่ยเราเลือกได้ step ยี่สิบเราเลือกไม่ได้ แล้วก็ใน step ที่สามสิบเราก็จะเลือกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใน step ที่สามสิบห้ากับสี่สิบห้าก็จะ เหมือนกับ step ที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้าก็ไอพวกที่ลงท้ายด้วยเลขห้าเนี่ยจะเป็นการการันตีแบบเดียวกันเนาะก็คือไปลุ้นเอาเก้าตัวละคร มันจะสุ่มออกมาหนึ่งตัวอย่างน้อยๆเราได้แน่นอนหนึ่งคนในนั้น แล้วก็ step ที่สี่สิบ ก็จะเหมือนกับ step ที่ยี่สิบก็คือเป็นการลุ้นว่าเราจะได้ใครหน้าตู้ แล้วก็ step ห้าสิบก็จะเป็นตั๋วที่เลือกได้ อ่ะอาจจะมึนนิดนึงเดี๋ยวสรุปเนาะ โดยสรุปก็คือจริงๆการการันตีมันค่อนข้างเยอะแต่ว่า มันจะมีการการันตีสามแบบเนาะ ก็คือแบบแรก ไอ้พวกที่ลงเลขห้าเนี่ย ก็คือเป็นการลุ้นหนึ่งจากเก้าตัวละคร ส่วน step ที่ยี่สิบกับสี่สิบเนี่ยจะเป็นการลุ้นที่ ออกหน้าตู้ได้เลยสามตัวหนึ่งในสามนั้นจะมาหาเราแน่นอนหนึ่งตัว แต่เราเลือกไม่ได้นะมันแค่ลุ้น แล้วก็ใน step ที่สิบ สามสิบและห้าสิบเนี่ยจะเป็นตั๋วที่เราสามารถเลือกตัวละครได้ ก็คือเราอยากได้ใครเราเลือกเราเลือกได้เองเลยเนาะ ก็คือตู้นี้เยอะมากถ้าจะล้างตู้ก็คือห้าสิบ step นู่นเรียกได้ว่าไม่รู้จะมีเยอะขนาดนี้ไปทำไม เยอะมากสำหรับใครที่จริงๆแบบ อยากทำห้าทับห้าตัวละครอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างดูดีนะตู้เนี้ย มีตั๋วเลือกมีอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้แนะนำนะ ก็สำหรับตู้นี้เนาะถ้าถามว่าน่าเปิดไหมจริงๆมันก็ อาจจะยังไม่ต้องรีบได้เนาะเพราะว่าตู้มันอยู่หนึ่งเดือนเราอาจจะไปรอดูตู้ท้ายเดือนก่อนเพราะว่าตู้ท้ายเดือนเนี่ยมันก็ประมาณวันที่สามสิบเนาะมันก็จะมีตู้ท้ายเดือนอีกตู้หนึ่งมาด้วย ส่วนข้อมูลมันก็อาจจะเข้าสักประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรแบบนี้ ส่วนตู้นี้เนี่ยจริงๆก็ ค่อนข้างเฉพาะประมาณนึงเนาะโกะเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นสายตีกิล ที่เอาไปแบบตีกิล Hollow ใกล้ได้แต่ว่า Hollow ใกล้มันก็มีหลายตัวละครอยู่เหมือนกันที่แบบตีกิลดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมาก เคียวราคุก็เป็นตัว sup กิลเนาะที่ดูดีเลยแล้วก็ เป็นตัว buff ตัวแรกของ หน่วยศูนย์ระยะใกล้ด้วย นานาโอะก็เป็นสายเพิ่ม drop เนาะก็ทั่วๆไป ก็เอาไว้ drop พวกน้ำหอมอะไรอย่างงี้เนาะหยาดน้ำแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังพูดยากว่าน่าเปิดขนาดไหนเพราะว่า gameplay เนี่ยในตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยทาง Official เขายังไม่ได้ปล่อยเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่า gameplay จะออกมาดูเป็นยังไงแต่คิดว่า gameplay ก็คงแบบ อาจจะไม่ได้ดีมากแบบเวอร์อะคืออาจจะไม่ได้มีท่าสองเป็น Vortex หรืออะไรเนาะในตัวละครเหล่านี้ก็เลยคิดว่าน่าจะค่อนข้างดูไปทางกลางๆแต่ว่าตัวร่วมตู้ค่อนข้างดูดีนะ อย่างเราเองเราก็มองว่าตัวร่วมตู้มันก็มีโอกาสได้ใช้แบบไม่ว่าจะเป็นแบบลูเคียไอเซนที่เอาไว้ตีกิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นตัวละครที่ดูดีฮิเมเมะสำหรับใครที่ ไม่มีตัวแบบเอาไว้ buff บางสัปดาห์อะไรเงี้ยฮิเมเมะก็เป็นตัวหนึ่งที่เอามา buff ได้ดีเหมือนกันก็ค่อนข้างดูดีนะสำหรับตู้แต่ว่าก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าตู้อยู่นานก็รอดูตู้สิ้นเดือนก่อนก็ได้เนาะคือตู้นี้มันอยู่เดือนนึงก็มีเวลาในการตัดสินใจเนาะไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเราอยากได้ใครอ่ะหนึ่งในสามตัวละครหน้าตู้เนี่ยอยากได้นานาโออิจิโกะหรือเคียวราคุอยู่แล้วเนี่ยก็แล้วแต่เลยเนาะแต่ว่าใน ในมุมเราเราแนะนำแล้วกันว่าก็รอดูก่อนก็ได้ถ้าเราไม่ได้รีบอะไร หรือเพชรเราน้อยอะไรเงี้ยเราอาจจะรอดูสิ้นเดือนเพราะว่าก็สิ้นเดือนอาจจะเป็นเทศกาลอะไรเงี้ยเนาะก็มีข่าวแว่วๆมาอาจจะเป็นแบบพวกเทศกาลว่ายน้ำหรืออะไรแบบนี้ ก็รอดูก่อนก็ได้ สำหรับตู้นี้เนาะใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีเนาะแล้วก็ขอให้ได้ตัวที่ต้องการ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย